ใครที่อยากจะสะสม Okinawa นะคะ ต้องดูคลิปของแม่บีคลิปนี้เลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นคลิปที่เอามาแยกหน่อแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆในราคาที่แบบจับต้องได้นะคะ และก็ มีทั้งหลุดเขียวราคา 300 บาทขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะมีทั้งด่างเยอะด่างน้อยนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่บีอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่เฮงสตอรี่ค่ะ เพื่อนๆวันนี้เป็นคลิป Okinawa นะคะ เพื่อนๆพามาดู Okinawa นะคะ ตอนนี้เป็นแม่พันธุ์นะคะ ที่แม่บีทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะคะ คลิปล่าสุดนะคะ วันนี้นะคะจะมาแยกหน่อให้น้องนะคะ วันนี้จะเป็นวันแยกหน่อนะคะ ทุกคน นี่เลยน้องจะมีหน่อต้นลูก โตประมาณนี้แล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะมาแยกหน่อแบ่งปันนะคะ เป็นรอบที่2แล้วนะคะ หลังจาก3เดือนนะคะลูก หลังจาก3เดือนที่เราแยกไปรอบแรกเนาะ สวยมากเลยค่ะทุกคน ลายทหารเลย นี่เลยนะคะ ด่างสเตียมากทุกคนด่างแบบสเตียมากเลยค่ะ แต่ละหน่อนะคะ นี่คือใบล่าสุดของต้นแม่ค่ะทุกคนสุดยอดด่างทหารสวยมาก ราคาก็จะอยู่หน่อละ 1,500 ถึง 2,000 นะคะ หน่อเล็กหน่อใหญ่แล้วแต่นะคะ หลังจากที่เราชำแยกแล้วแม่บีจะชำนะคะ 1 อาทิตย์นะคะ ถึงจะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ใครที่อยากจะสะสม Okinawa นะคะ อยากจะเก็บไปเลี้ยงเป็นตั้งแม่นะคะ ใครที่สนใจก็ทักไลน์มาสอบถามได้นะคะ สอบถามราคาแต่ละหน่อได้นะคะ แล้วก็แม่บีก็จะเลี้ยงให้ชำให้นะคะ ให้ลูกค้าก่อนแข็งแรงแล้วก็ส่งให้นะคะ นี่เลย เรายกมาจากในสวนนู่นเลยนะคะ ทุกคน สวนนู่นเลยนะคะ จะเป็นภาพบรรยากาศที่สวนนะคะ โซนหน้าก็จะเป็นบอนสีนะคะ ทุกคนแล้วก็ โซนด้านข้างนู้นนะคะ ก็จะเป็น ไม้ด่างนะคะ หลักๆเลยไม้ด่างแม่บีก็จะมีเป็น บอนหูช้างด่างเหลืองนะคะ บอนหูช้างด่างเหลืองอ่ะ เดี๋ยวพาชมต้นนี้ก็จะเป็นมอนเตล่านะคะ ทุกคนเดินเข้ามาโซนนี้ซอยนี้ก็จะเจอ มอนสเตล่านะคะ นี่เลย ไทคอนด่างวากิวนะคะ น้องกำลังจะขึ้นเสาเลยค่ะทุกคนยังไม่ได้แยกสักทีเลย แอบเห็น บุษราคำ <laughs> บุษราคำต้นจิ๋วด้วยนะคะ สวยมากเดี๋ยวพาชมบรรยากาศด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นออดิบด่างเหลือง ออดิบด่างเหลือง มีต้นลูกด้วยนะคะทุกคน ต้นลูกน้องเขาก็จะแบ่งปันกันอยู่ที่500 บาทถึง 1,000 บาท นะคะ เป็นต้น ออดิบด่างเหลืองนะคะ นี่เลย ออดิบด่างเหลืองด่างสวยเลยนะคะลูกเขานี่ด่างประมาณนี้เลย มีออดิบด่างเหลืองด่างขาวนะคะ อันนี้ด่างหินอ่อน นี่ก็จะเป็นช้างเหลืองนะคะ ออดิบ ต้นนี้ด่างหินอ่อนแต่ว่าหลุดเขียวเยอะเลย แล้วก็เดี๋ยวจะพาดูนะคะทุกคน Okinawa นะคะของแม่บีก็จะมีแม่พันธุ์หลายต้นหน่อยนะคะเพราะว่า แม่บี แยกไว้ แล้วก็จะมีต้นที่เอามาตั้งแม่ด้วยแล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ส่วนตรงต้นนี้ก็เป็นแม่ Okinawa อีกต้นนะคะที่น้องตอนนั้นที่แม่บีเอามาทำตั้งแม่นะคะเป็นต้นเขียวเป็นต้นหลุดเขียวนะคะทุกคนพอถึงอายุที่น้องให้หน่อนะน้องก็จะ ให้หน่อมีทั้งเขียวและด่างมาด้วยเพราะน้องมีเชื้อด่างนะคะ นี่เลย จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะที่จะแยกแบ่งปันเพื่อนๆเหมือนกันส่วนต้นเขียว ต้นที่หลุดเขียวนะคะ แม่บีก็จะแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะในราคาหลักร้อยนะคะ300 บาทขึ้นไปนะคะเป็นต้นหน่อไม้หน่ออย่างนี้เลยที่มีเชื้อด่าง 100% นะคะนี่เลย ส่วนต้นด่างก็จะเป็นราคาขยับขึ้นไปอีกนะคะ ส่วนใครนะคะที่สนใจที่อยากจะลุ้นนะคะเป็นสายลุ้น งบน้อยนะคะแต่อยากสะสมแล้วก็เอาไปเลี้ยงลุ้นดูนะคะ แม่บีก็มีแบ่งปันนะคะสำหรับ Okinawa หลุดเขียว ราคา300 บาทเป็นราคาไม้หน่อนะทุกคน นี่เลยอีกต้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพาชมอีกนะคะว่า จะมีแม่พันธุ์ต้นไหนอีกนะคะของ Okinawa ในสวนเรานะคะ เดี๋ยวค่ะเข้าไปดูข้างในอีกต้นหนึ่งนะคะ จะมีหลายต้นเลยนะคะที่ให้ลูกแทงหน่อแบบดกแล้วก็เยอะมากนะคะ แต่ว่าแม่บีจะแยกพร้อมกันเลยทีเดียวหลายๆต้นไม่ไหวนะคะ ก็เลยจะเอาทีละต้นก่อน แต่ว่าเดี๋ยวพาดู ต้นอื่นไปด้วยนะคะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เอามาตั้งแม่ ที่เราเก็บตั้งแม่แล้วจะมีหลายต้นหน่อยนะคะ เราปลูกกันหลายต้น ต้นนี้ก็ให้หน่อออกมาเยอะเหมือนกัน มีทั้งด่างแล้วก็หลุดเขียวนะคะ ทุกคน นี่ก็สวยนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ ทุกคนจ๋า ใครที่อยากจะสะสม Okinawa นะคะ ต้องดูคลิปของแม่บีคลิปนี้เลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นคลิปที่เอามาแยกหน่อ แล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆในราคาที่แบบ จับต้องได้นะคะ และก็ มีทั้งหลุดเขียวราคา 300 บาทขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะมีทั้งด่างเยอะด่างน้อยนะคะ ทุกคน สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ เป็นคลิป Okinawa เน้นๆเลย จะมีแม่พันธุ์หลากหลายต้น ส่วนแต่ละต้นนั้นนะคะ ก็จะให้หน่อนะคะ ให้หน่อนะคะ แทบ ไม่แทบสิ ทุกต้นเลยนะคะ ทุกต้นเลย แล้วแต่ตามอายุของเขานะคะ ให้หน่อเยอะหน่อน้อยนะคะ นี่เลย นี่เลย เยอะมาก Okinawa นะคะ ที่สวนของแม่บีเป็นไม้ที่ เยอะ เป็นไม้ที่มีต้นแม่นะคะ เยอะรองมาจาก บอนหูช้างด่างเหลืองนะคะ ก็จะมีหูช้างด่างเหลืองนะคะ แล้วก็ Okinawa นะคะ แล้วก็ บอนหูช้างด่างขาวนะคะ ทุกคน หลักๆนะคะ ไม้ด่างที่สวนของเรานะคะ แล้วก็จะมีเป็น อย่างอื่นนะคะ ต่อไปก็จะมีเป็น ไหลเหลืองนะคะ ทุกคนไหลเหลืองของเราก็สวยนะคะ ซึ่งแม่บีจะยังไม่ได้ทำคลิปนะคะสำหรับไหลเหลือง เดี๋ยวพาชมก่อน ได้ตัดวางข้อไปแล้วนะคะสำหรับต้นนี้แม่บีตัดวางข้อแบ่งปันเพื่อนๆไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งส่วนตัวนี้น้องก็ไหลใหม่นะคะ ขึ้นหลักใหม่อีกรอบ ด่างสวยมากนะคะ นี่เลย ตัวนี้ก็เป็นช้างนะคะ ช้างเขียว เยอะมาก ออดิบ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโคโลคาเซียนะคะทุกคน ส่วนออดิบด่างขาวนะคะ ก็มีต้นลูกแบ่งปันนะคะ ราคาเบามากๆ บอนกระดาษด่างก็ยังมีอยู่นะคะ แล้วก็ประเภทโคโลคาเซียก็มีนะคะ พาชมสวน นี่ ต้นนี้ก็จะเป็นไหลขาวที่แม่บี ไหลขาวฮอนแลนด์นะคะ ที่แม่บีวางข้อไว้น้องก็กำลังจะขึ้นเสาต้องได้ทำเสาให้น้องเลื้อยขึ้นแล้วนะคะ ต้นนี้ บอนกระดาษด่างค่ะทุกคน บอนกระดาษด่าง ท่วมหัวแล้ว ท่วมหัวแม่บีแล้วค่ะ แล้วก็จะมี Pink Princess นะคะ Pink Princess นี่เลย Pink Princess ที่แม่บีเอามาวางข้อไว้นะคะ จาก โตไวมากนะคะ หลักร้อยเท่านั้นนะคะทุกคน เดี๋ยวพาไปดู Pink Princess ต้นแม่นะคะ ที่แม่บีเอามาวางข้อ ส่วนบ่อนี้นะคะ บ่อนี้ ความตั้งใจนะคะ บ่อที่ก่อไว้สองร่องอย่างนี้นะคะสองบ่อนี้ก็จะเป็นโซนแม่พันธุ์ บอนหูช้างด่างขาว บอนหูช้างด่างเหลืองนะคะ เรายังทำกันไม่เสร็จนะคะ ต้นนี้เลยนะคะ ที่แม่บีตัดวางข้อนะคะเขาก็กำลังจะเลื้อยขึ้นเสาใหม่นะคะทุกคน ใครที่อยากจะเอา Pink Princess ไปเลี้ยงประดับหน้าบ้านนะคะ สอบถามกันมาได้แม่บีมีต้นเล็กแบ่งปันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ต้น ที่เราจะแยกหน่อกันดีกว่านะคะ จะเป็น คุณพ่อน้องเฮงๆนะคะ ที่จะแยกหน่อให้นะคะ บ้านเราก็จะขายวัสดุก่อสร้างด้วยนะคะทุกคน เราก็ต้องแยกกันทีละต้นได้วันละแม่ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แม่บีก็ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะคะว่า ตอนแยกหน่อให้น้องเสร็จแล้ว จะได้กี่หน่อนะคะ แต่ละหน่อนั้นจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาพามาดูอุปกรณ์การแยกหน่อที่เราใช้มีอะไรบ้างนะคะ ก็มีมีดสำหรับตัดหน่อนะคะ ก็จะเป็นมีดจิ๋วอย่างนี้นะคะ อย่างนี้เลย แล้วก็จะมีพู่กัน1อันนะคะ พู่กันมา1อัน แล้วก็จะมีเป็นยาที่ต้องทานะคะ กัน เชื้อรากันเน่าหรือเปล่านะคะ จะเป็นหลอดอย่างนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวแม่บีเปิดดู มันคือปูน มันจะเป็นสีอย่างนี้นะคะ เอาไว้ทาตอนโคนนะคะ ที่เราแยกออกมานะคะ กันเน่านะคะ ทุกคน ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกนะคะ นี่เลย อ่ะ ถ้าใครไม่มีแบบนี้ก็ใช้เป็น ปูนแดง ก็ได้นะคะ ปูนแดงได้ปูนขาวได้นะคะ แล้วก็แอลกอฮอล์ อันนี้ก็จะเป็นดินสำหรับอะไรนี่พ่อที่เราจะเอามา ผสมอีก เราจะเอามาผสมปลูกนะคะ ปลูกชำหน่อที่เราจะแยกนะคะ เราจะใช้ดิน ส่วนตัวนี้นะคะ จะผสมใหม่เลยนะคะ ถ้าใครอยากได้ไม้ที่สวยนะคะ แล้วก็ หน่อดกแม่บีก็แนะนำให้ใช้ดินที่มีคุณภาพขึ้นมาหน่อยนะคะ เป็นดินที่ มีส่วนผสมที่ มีแร่ธาตุสำหรับไม้ สารอาหารที่เขาต้องการครบเลยนะคะ ลงทุนดินที่ดีขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะได้ไม้ที่ มีที่หน่อที่สวยนะคะ ทุกคน นี่เลย อันนั้นคืออะไรไม่รู้ ตามไปดูก่อน อันนี้คือ มูลไส้เดือน นะคะ นี่ก็จะเป็นหนึ่งส่วนผสมในดินที่เราจะเอาไปชำหน่อ Okinawa นะคะ นี่เลย มันจะเป็นก้อนเราก็จะเอามาร่อนอย่างนี้นะคะทุกคน นี่เลย ต่อไปนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการ แยกหน่อนะคะ จะมีหน่อที่เราแยกออกไว้แล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการทำความสะอาดโคนนะคะ โคนต้นแม่นะคะ ตรงแผลที่เราได้ปาดแยกออกไปนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะคะ ต้องทำความสะอาดให้ดีแล้วก็ใส่ถุงมือนะคะ กันเชื้อรากันติดเชื้อนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดแยกไม่ดีทำความสะอาดไม่ดีนะคะ ก็จะทำให้ระบบรากนะคะ เน่าแล้วก็ต้นแม่ก็อาจจะทำให้ ตายได้นะคะลูกค้าทุกคน พอเราทำความสะอาดเสร็จนะคะ เราก็เอายาแดงนะคะ ทาไปตรงแผลที่เรา ปาดออกมานะคะ แต้มไปตรงแผลที่เราทำการปาดหน่อออกมานะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ปล่อยให้แห้งนะคะ ค่ะหลังจากที่เราทายาแดงแล้วก็ปล่อยให้แห้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาไปปลูกลงดินเหมือนเช่นเดิมนะคะ แล้วเอา ไปอบนะคะ ให้เขาฟื้นตัว ส่วนต้นลูกนะคะ หน่อที่เราแยกมา แม่บีก็จะเอามาแช่ไว้ในน้ำยาบำรุงรากนะคะ แล้วก็การเชื้อราไปในตัวด้วยสักประมาณ 15-20 นาทีนะคะ หลังจากนั้นก็เอาขึ้นมาผึ่งนะคะ ให้ แห้งนะคะ ก็เอายาแดงนะคะ แต้มไปตรงที่มีดเราปาดนะคะ ตรงที่แยกหน่อออกมาเหมือนกันนะคะ แล้วปล่อยไว้ให้แห้งนะคะ แล้วเอาไปปลูกชำลงในวัสดุปลูกนะคะ แล้วก็ทำการอบ 7-14 วันค่ะ หลังจากที่น้องฟื้นตัวก็สามารถแบ่งปันเพื่อนๆได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่บีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ